พ่อพ่อ
บามี
พ่อพ่อ
มา
หน้าตาปิ๊งปิ๊งให้พ่อก่อนปิ๊งปิ๊ง
Hey, so the listen to listen to hey, so the listen to listen to and I and E and my and O hey, so the listen to listen to
ขอพ่อก่อน ขอค่ะ ไหนขอทำไงอ่ะยิ้มปลาฉลาม ยิ้มปลาฉลาม ยิ้มปลาฉลามก่อน
เฮ้ยเขามีมากกว่านี้แล้วนะ ไหนสิงโตอ้าปากยังไงคะ
ตัวอ้าปาก
แล้วช้างร้องไงลูก
ช้างร้องไง คนนี้คนนี้อะไรคะ พ่อพ่อ
บาบา
ป๋าป๋าเหรอ พ่อพ่อ
บาบาบา
นะ
ไอ้วะไม่หัวเราะเราอะ เหนื่อยไหมลูก ถูกไอ้วะหัวเราะปลอมจริงๆเลยเรา
Happy birthday to you. อันเนี้ย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ไปไหนกันหมดละ
นี่ปอดเทียนแล้ว
เป่าเทียนก่อนเร็ว เป่าก่อนเร็ว
อะไร
<laughs> Happy birthday to you เหรอ คะ Happy birthday to you
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yeah. ตบมือให้ครับ
เก่งยัง อืม
Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. And I and E and M and O. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe.
อ้าวไม่ไปเต้นเหรอลูก
Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. And I and E and M and O. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. And I and E and M and O. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. เหนื่อยไหมคะ
เสื้อมามีทำไม
If you're happy and you know, clap your hand. If you're happy and you know, clap your hand. If you're happy and you know, and you really want to show. If you're happy and you know, clap your hand. If you're happy and you know, turn around.
Turn
If you're happy and you know, turn around.
Turn around
If you're happy and you know, and you really want to show. If you're happy and you know, turn around.
Turn around.
Turn around ทำไงคะ
อ๋อ หาที่มั่นคง
เหนื่อย
<laughs>
นี่ เขาไม่เลิกร้อง
เขาเลิกร้องแล้วเหรอลูก
อัญญาคะ
มัมหม่ำไหมคะ
พ่อพ่อ
บามี
มามี
พ่อพ่อ
บา
หน้าตาปิ๊งปิ๊งให้พ่อก่อนปิ๊งปิ๊ง เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวหลุดออกจากปากนะลูก โอเคโอเคไอ้บาจะหาพ่อเหรอคะ ลาพูดพ่อพ่อหน่อย พ่อพ่อ ไอ้บากินไหมลูกกินไหมคะกินไหมคะลูกเอาไหมคะเอาไหม ขอก่อนขอ ขอก่อนขอพ่อก่อนขอค่ะไหนขอทำไง อ่ะยิ้มปลาฉลามยิ้มปลาฉลาม ยิ้มปลาฉลามก่อน
เฮ้ยเขามีมากกว่านี้แล้วนะไหนสิงโตอ้าปากยังไงคะ
สิงโตอ้าปาก
แล้วช้างร้องไงลูก
ช้างร้องไง คนนี้คนนี้อะไรคะ พ่อพ่อ
บาบา
ป๋าป๋าเหรอพ่อพ่อ
บาบาบา
พ่อฟินโอ้ยลูกสาวหลงพ่อโอ้โห ไหนอ้าปากแบบสิงโตอีกทีนึงสิคะ
อ้าปากแบบสิงโตก่อนอ้าปากแบบสิงโตก่อนอ้าปากแบบสิงโตทำไง
ว้ายไม่เห็นเหมือนเลยเอาให้ใหญ่ๆสิลูก
ใหญ่ๆหน่อยใหญ่ๆอ้าปากก่อน โอ้
ช้างร้องยังไง
ช้างร้องไงคะ เอ๊ะ แต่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 
ไอวา Hey, shoulder, knees and toe, knees and toe.
Hey, shoulder, knees and toe, knees and toe, and I
and ear and mouth and nose. Head, shoulder, knees and toe.
คนนี้คนนี้คนนี้
Head, shoulder, knees and toe, knees and toe. Head, shoulder, knees and toe, knees and toe, and eye and ear and mouth and nose. Head,
ไม่เห็นมีใครสนใจเธอเลยที่รัก จะอึเหรอจะอึเหรอลูก จะอึเหรอคะ กินไหมกินไหม กินไหมแม่แม่ไหม แม่แม่ไหมแม่แม่ไหมแม่แม่ไหม
อันนี้พี่หาเจอนะหมามีจ้า จ้า ตบมือให้น้อง
อ่ะพูดให้พ่อฟังหน่อย โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยอ่ะขออีกทีขออีกทีขอค่ะพ่อพ่อ ขอพูดสิพ่อพ่อ
บาบา
เก่ง
นี่ลูกน้องพีอยู่แก้มมองไม่เห็นนี่นา
นี่
ใช่มองสิลูก
นี่นี่ดูดูนี่ดู
อุ้ย
ดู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 ไปนั่งตรงนู้น
อ่ะ นั่ง ดูนอนดูนอน
นอนเลย นี่นี่ไอ้ยา Happy birthday ทำไมนะ Happy birthday
ไอ้วาไม่หัวเราะเราอ่ะ
Happy birthday
เหนื่อยไหมลูก
Happy birthday
ถือว่าไอ้วาหัวเราะปลอมจริงๆเลยเราอ่ะ
อายาอายาครับ
หัวเราะปลอมนะเราอ่ะ
One two Happy birthday
เหนื่อยไหมน่ะ
Happy birthday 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 อายาดูนะดูนะ Happy birthday Happy birthday
Happy birthday,
น้องผีบ้า
happy birthday. Happy birthday.
Happy birthday โอ้
Happy birthday. Oh man.
นี่ดูนะ Happy birthday Happy birthday to you ต่อลงไปเลย
ไม่ได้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 
เอาระวังลูกระวังโดนน้อง
ไม่ได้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 